เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้นะครับท่านผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงรู้กินรู้ใช้นะครับเรื่องราวของการสำรวจตัวเองก่อนที่จะไปก่อหนี้นะครับพูดคุยกับคุณณัฐพงษ์อภินันท์กูลกรรมการสมาคมนักวางแผนการเงินไทยในช่วงรู้กินรู้ใช้นะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระปุกออมสินจากธนาคารออมสินจำนวนสองรางวัลนะครับเป็นกระปุกออมสิน อาชีพในฝันและกระปุกออมสินตู้นิรภัยนะครับเพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับแล้วก็ส่งคำตอบของท่านผ่านมาทาง เอส เอ็ม เอส ที่หมายเลข สี่สองสอง หนึ่งศูนย์เจ็ดห้า นะครับ สี่สองสอง หนึ่งศูนย์เจ็ดห้า หรือว่าทาง Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้สองท่านสองรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละหนึ่งท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้มอบของขวัญปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้กับลูกค้าทั้งที่เป็นลูกค้าสินเชื่อและก็ลูกค้าเงินฝากผ่านทางโครงการสองโครงการด้วยกันนะครับโครงการแรกคือโครงการวินัยดีมีเงินนะครับนี่เป็นชื่อโครงการแล้วก็อีกโครงการหนึ่งชื่อสลากออมสินดิจิตัลหนึ่งปีฉลองปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสองโครงการครับทวนอีกครั้งนะครับธนาคารออมสินครับได้มอบของขวัญปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้กับลูกค้าสินเชื่อและก็ลูกค้าเงินฝากของธนาคารผ่านโครงการสองโครงการด้วยกันนะครับโครงการแรกคือโครงการชื่อวินัยดีมีเงิน วินัยดีมีเงินนะครับแล้วก็โครงการที่สองชื่อว่าสลากออมสินดิจิทัลหนึ่งปีฉลองปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสลากออมสินดิจิทัลหนึ่งปีฉลองปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถามครับเราถามท่านผู้ฟังว่าของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ธนาคารออมสินมอบให้กับลูกค้าสินเชื่อและลูกค้าเงินฝากของธนาคารนะครับจะมอบผ่านโครงการสองโครงการด้วยกันคำถามคือโครงการที่ว่านี้เนี่ยคือโครงการอะไรบ้างตอบชื่อมานะครับโครงการใดโครงการหนึ่งก็ได้นะครับ เอส เอ็ม เอส พิมพ์ข้อความแล้วก็ส่งมาที่หมายเลข สี่สองสอง หนึ่งศูนย์เจ็ดห้า สี่สองสอง หนึ่งศูนย์เจ็ดห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ มาถึงข่าวสารข้อมูลดีๆครับมาฝากท่านผู้ฟังกันธนาคารออมสินนะครับได้เปิดเผยถึงแผนยุทธศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับโดยธนาคารจะมุ่งเน้นการดำเนินการภารกิจที่สำคัญสำคัญห้าภารกิจด้วยกันนะครับประกอบไปด้วยภารกิจที่หนึ่งก็คือการสร้างงานสร้างอาชีพเพื่อช่วยสร้างทักษะอาชีพช่วยสนับสนุนเงินทุนและก็เป็นช่องทางในการสร้างรายได้นะครับนี่เป็นภารกิจที่หนึ่งภารกิจที่สองครับเป็นภารกิจในการจัดทำโครงการสินเชื่อที่ดินและการขายฝากนะครับซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการศึกษา ภารกิจที่สามคือภารกิจในการพัฒนา Digital Lending ซึ่งจะพิจารณาอนุมัติสินเชื่อ บนสมาร์ทโฟนด้วยแอปพลิเคชัน MyMo ให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับภารกิจที่สี่เป็นการออกผลิตภัณฑ์เงินฝากออมสินเพื่อการเกษียณเพื่อให้ประชาชนกลุ่มฐานราก มีความพร้อมที่จะเข้าสู่สังคมสูงวัยและก็ภารกิจสุดท้ายครับภารกิจที่ห้าการขายหรือการโอนหนี้เพื่อเป็นการเพิ่มความคล่องตัวในการบริหารจัดการทรัพย์สินของธนาคารอย่างมีประสิทธิภาพและมีมาตรฐานเดียวกันกับสถาบันการเงินเฉพาะกิจอื่นๆนะครับซึ่งคาดว่ากฎกระทรวงจะผ่านการพิจารณาและก็มีผลบังคับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ เมื่อเร็วๆนี้ครับการท่าเรือแห่งประเทศไทยได้ร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงหรือว่า เอ็ม โอ ยู ระหว่างท่าเรือระนองกับท่าเรือจิตตะกองของสาธารณรัฐประชาชนบังคลาเทศนะครับในรูปแบบของ การลงนามออนไลน์ระหว่างประเทศโดยทั้งสองฝ่ายได้ให้คำมั่นกันว่าจะร่วมกันส่งเสริมความร่วมมือทางธุรกิจระหว่างท่าเรือทั้งสองในลักษณะ Port to Port Cooperation นะครับเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารด้านการบริหารจัดการท่าเรือด้านการลงทุนเกี่ยวกับธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับกิจการท่าเรือด้านการพัฒนาและการส่งเสริมการขนส่งสินค้าทางทะเลระหว่างกันและที่สำคัญก็คือเพื่อให้สามารถเปิดให้บริการขนส่งทางทะเลระหว่างทั้งสองประเทศได้นะครับ ธนาคารออมสินครับได้จัดสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพขึ้นมานะครับโดย สินเชื่อดังกล่าวธนาคารได้กำหนดอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ สามจุดเก้าเก้า ต่อปีเป็นแบบลดต้นลดดอกตลอดอายุสัญญานะครับระยะเวลาการผ่อนชำระก็ไม่เกินห้าปีผู้ที่สนใจครับอยากจะขอสินเชื่อดังกล่าวจะต้องมีคุณสมบัติในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งดังต่อไปนี้นะครับกลุ่มที่หนึ่งเป็นกลุ่มของผู้ที่เริ่มประกอบอาชีพหรือผู้ประกอบการรายย่อยนะครับอย่างเช่นช่างฝีมือทุกประเภทงานศิลปะช่างหัตถศิลป์หรือผู้ที่ไม่ได้เป็นช่าง แต่ถ้าผ่านการฝึกอบรมอาชีพมาแล้วและก็มีใบประกาศนียบัตรรับรองหรือว่ามีวุฒิบัตรให้การรับรองก็ได้เช่นกันนะครับวงเงินสินเชื่อสำหรับกลุ่มนี้คือ ห้าหมื่น บาทนะครับกลุ่มต่อมาครับเป็นกลุ่มที่สองกลุ่มผู้ขับขี่รถสาธารณะซึ่งจะต้องมีใบอนุญาตขับขี่รถสาธารณะรวมไปถึงผู้ที่ซื้อธุรกิจแฟรนไชส์ในโครงการของธนาคารออมสินด้วยนะครับวงเงินสินเชื่อสำหรับกลุ่มนี้นะครับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับแล้วก็กลุ่มที่สามครับเป็นกลุ่มผู้ประกอบการธุรกิจขนาดเล็กจะต้องมีสถานที่ตั้งของกิจการที่แน่นอนนะครับแล้วก็มีเอกสารแสดงความเป็นเจ้าของอยู่ด้วยวงเงินสินเชื่อสำหรับกลุ่มนี้คือไม่เกิน สามแสน บาทนะครับผู้ที่สนใจก็สามารถที่จะลงทะเบียนเพื่อขอสินเชื่อดังกล่าวผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือจะติดต่อที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศก็ได้เช่นกันนะครับหรือจะสอบถามโดยตรงที่ จี เอส บี Contact Center ก็ได้ครับหมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า นะครับเปิดรับลงทะเบียนแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่สามสิบกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือจนกว่าจำนวนเงินในโครงการจะหมดลงนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งครับ เอาละครับช่วงนี้ครับช่วงรู้กินรู้ใช้เดี๋ยวไปพูดคุยกับคุณณัฐพงษ์อภินันท์กูลนะครับกรรมการสมาคมนักวางแผนการเงินไทยนะครับก่อนที่จะก่อหนี้ท่านควรต้องสำรวจตัวเองอะไรบ้างตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณณัฐพงษ์ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณพิรพัฒน์และท่านผู้ฟังครับ
ครับ ครับก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนไหมครับว่าการเป็นหนี้ไม่ใช่เรื่องน่ารังเกียจนะครับคุณณัฐพงศ์
การเป็นหนี้ไม่ใช่เรื่องน่ารังเกียจแต่เป็นแล้วมันก็จะเป็นทุกข์เหมือนกัน
อ่าเอาให้ชัดเอาให้ชัด
นะครับ อันนี้ต้องระวังให้ดีว่า หนี้เนี่ยเป็นได้นะครับแต่ว่าเป็นแล้วเนี่ยโอ้ถ้าเป็นนานๆมันจะเป็นทุกข์เนาะ
<laughs> เป็นได้ฮะ นั่นแหละนั่นแหละ
อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังก่อนที่จะไปเป็นหนี้นะครับถ้าหลีกเลี่ยงได้เนาะไม่จำเป็นจริงๆก็หลีกเลี่ยงระมัดระวัง
อืม อ่า ครับ
อย่าให้ตกเข้าไปอยู่ในกับดักของหนี้สิน
<laughs>
โอ้บางทีเราเข้าไปแล้วมันหาทางออกไม่ได้เนาะ
อาออกยากใช่
กับดักของหนี้สินตัวนี้ต้องระมัดระวังให้ดี
ครับ
วันนี้ครับก็เลยจะมาแชร์บทความของสมาคมนักวางแผนการเงินเขียนโดยคุณศิริรัตน์ ตาณเศรษฐ์นะครับเขาบอกว่าเราต้องสำรวจหกเรื่องนี้ก่อนเป็นหนี้อย่างแรกเลยนะครับต้องดูว่า
ฮ่าฮ่า
ต้องไปเช็คหนี้ดูก่อนว่า
ครับ
หนี้เนี่ยเป็นหนี้ดีหรือว่าเป็นหนี้เลวโอ้
อืม ดีหรือเลวนะฮะอ๋อ
มันมีทั้งหนี้ดีและหนี้เลวด้วยนะหนี้ดีเนี่ยครับเขาอธิบายอย่างนี้บอกว่า
ครับครับ
เป็นหนี้แล้วเนี่ยมันจะทำให้เรามีรายได้มากขึ้น
อ๋อนี่เพื่อก่อให้เกิดรายได้อ่า
โอ้โอ้ตอนแรกผมอ่านก็เออหนี้ที่ทำให้เกิดด้วยรายได้ก็มีด้วยเนาะโอ้เช่นก็มีนะครับเช่นหนี้เพื่อการประกอบอาชีพอย่างเงี้ยเช่นว่า
อ๋อ โอเค
โอ้เราไปผ่อนไปดาวรถกระบะมาใช่ไหมครับมือสองอย่างเงี้ยเอามาใช้ไว้ส่งของใช้ขายของใช้ไปตลาดใช้ทำอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้เรามีรายได้มากขึ้น
ฮะ อันนี้จำเป็นอันนี้จำเป็นอืม
หรือ อ่าอันนี้จำเป็นขึ้นมามันสร้างรายได้หรือหนี้ที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการพัฒนาความรู้ความสามารถของเรา
ครับ ครับ
อ๋อท่านผู้ฟังอาจจะบอกว่าโอ้เดี๋ยวนี้นะเวลาเราไปสมัครงานเนาะถ้าเราได้ภาษาอังกฤษนะครับเราได้คอมพิวเตอร์ได้อะไรอย่างเงี้ยเงินเดือนน่ะมันก็จะเพิ่มขึ้นเอ๊ะแบบเนี้ยโอ้เงินเรายังไม่มีเอ๊ะเราไปกู้เพื่อมาเรียนต่อในเรื่องบางเรื่อง
ฮะ อ๋อ
ไหน
อ่าอ่าอันนี้ได้
มาเราก็มีรายได้มากขึ้นอย่างเงี้ยเรียกว่าหนี้ดี
ครับ อืม
นะครับ ส่วนหนี้เลวเนี่ยเขาบอกว่าเป็นหนี้ที่เป็นแล้วอ่ะมันทำให้เกิดแต่ภาระขึ้นมา
อืมครับ
อ๋อยกตัวอย่างถ้าเรายกตัวอย่างรถเหมือนกันเนาะอย่างไปไปถึงรถป้ายแดงอย่างเงี้ย
อ่า
โอ้เพื่อเอามาบอกว่าเอามาแหมแข่งกันกับข้างบ้านนะ
ผมผมเติมนิดได้ไหมอาจารย์อย่างเช่นถ้าเกิดสมมติคุณอยู่คอนโดมิเนียมแล้วคุณเดินลงมาแล้วฝั่งตรงข้ามคุณคือที่ทำงานเนี่ยแต่คุณไปซื้อรถป้ายแดงมาเฉยเลยโดยที่มันไม่มีความจำเป็นอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์
ว่า ครับ <laughs> ก็คล้ายๆอย่างนั้นนะครับคล้ายๆอย่างนั้นผมเองเนี่ยก็เคยเห็นแบบคนที่บ้านกับที่ทำงานอยู่ใกล้ๆกันเนาะ
ฮะ
แล้วเขาก็เขาก็ต้องซื้อรถมา อ๋อเขาก็บอกว่าแหมบางทีกลับไปต่างจังหวัดกลับไปนู้นเราต้องมีรถขับกลับไปอะไรอย่างเงี้ย
ปี ปีหนึ่งกับสหนหนึ่งโอ้โห <laughs> อ่าแล้วแต่
อันเนี้ยครับต้องต้องดูเนาะว่า
อืม
เออพอเรามีแล้วอ่ะมันเกิดแต่ภาระหรือเปล่า
นั่นสิ
โอ้อันนี้สำคัญนะครับรถซื้อมามีภาระการผ่อน
ครับ
ใช่ไหม
ฮะ
มีค่าใช้จ่ายอื่นๆค่าเบี้ยประกันค่าภาษีค่าน้ำมันโอ้ยบางทีจอดอยู่เฉยๆยังมีค่าที่จอดอีก
ใช่แล้วมูลค่ามันตกลงด้วยไม่ได้เพิ่มขึ้นด้วย
ครับ
อืม
ใช่เพราะฉะนั้นอย่างนี้ครับถ้าเกิดว่าเราซื้อมาแล้วเนาะ มันเป็นแต่ภาระมันไม่ได้สร้างรายได้แบบนี้เรารอดีไหมนะครับเช็คก่อนว่ามันเป็นหนี้ดีหรือมันเป็นหนี้เลวโอ้ถ้าเรามีเงินมากๆเนาะไปซื้อก็ไม่ได้เดือดร้อนใครไม่ได้อะไรใครอันนี้ก็ไม่มีปัญหาครับอันนี้ต้องระวังจริงๆก็หนี้ที่เป็นหนี้เลวนะครับมีภาระในการผ่อนยิ่งเป็นหนี้เยอะจะยิ่งจนลงอันนี้ต้องระวัง
ครับ อ่า อันนั้นก็โอเคอะตามสบาย ครับ อืมครับ
ตัวที่สองนะครับเรื่องของเช็คกำลังเมื่อกี้เราไปดูแล้วนะหนี้ดีหนี้ไม่ดีนี่แต่บางทีมันจำเป็นต้องไปเป็นหนี้จริงๆไปเช็คกำลังดูครับว่านี่เรามีความสามารถในการจ่ายหนี้ได้จริงๆหรือเปล่า
อืม
อันนี้ดูที่ไหนเขาบอกให้ไปดูที่บัญชีรายรับรายจ่าย
ครับ
ดูแล้วว่าเออพอเราทำบัญชีแล้วเนี่ยสมมติเราได้รายได้มาร้อยนึงอ่ะทุกวันนี้เราใช้แล้วยังเหลือหรือเปล่า
ครับ
โอ้ถ้าเหลือแล้วดูซิว่าที่เราจะไปผ่อนหนี้มันไหวไหม
อ๋อ
อันนี้สำคัญมากๆนะครับอย่าหลอกตัวเองเนาะ
ครับ
ไอ้คำว่าไหวนะโอ้เราได้ยินมาบ่อยเลยนะไหวอยู่ เงินเดือนหมื่นห้าไปผ่อนรถหมื่นนึงยังไหวอยู่
โอ้โห
โอ้ ไม่ไม่ไหวสลายนะผมคิดว่าแต่ว่าตอนที่แหมเราไปที่ห้างแล้วเขามีโปรโมชั่นนะ
ฮะ
แล้วเราอยากได้อะ
อยากได้อืม
ในใจเราอะคิดมันจะว่าไหวสาเหตุที่คิดว่าไหวนะครับเขาบอกว่าให้ไปดูที่สัดส่วน ผ่อนเนี่ยเดือนนึงเนี่ยอย่าไปเกิน
ฮะฮะ
สามสิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
หมื่นแล้วไม่เกินสามพันอ่ะ
อ่าหมื่นแล้วไม่เกิน สามพัน เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเรามีรายได้สัก สองหมื่น อย่างเงี้ย
หกพัน
เราผ่อนไม่ควรจะเกิน หกพัน เนาะ
อืม
แต่เมื่อกี้รายได้ หมื่นห้าพัน บอกผ่อนหมื่นนึงยังไหว
โอ้โห หนักนะอาจารย์
บางทีเราไปรวมแบบว่าเดี๋ยวเราจะมี โอ ที อย่างเงี้ยครับคุณพิรพัฒน์
ใช่ใช่ใช่
บอกว่าโอ้เดี๋ยวเรามีค่าคอมเนาะเดี๋ยวเรามี
ครับ
โอ ที เดี๋ยวเรามีอย่างงู้นอย่างนี้โอ้ยเงินเดือนเราไม่ใช่ หมื่นห้าพัน หรอกเงินเดือนเรามัน
ครับ
สองหมื่น กว่า สามหมื่น อย่างเงี้ยผ่อนไหว แต่สุดท้ายแล้วในความเป็นจริงในภายหลังครับคุณพิรพัฒน์มันมันมันไม่แน่นอนไงรายได้พวกนั้นเนี่ย
เนี่ย
เพราะฉะนั้น
เรื่องจริงเรื่องจริงใช่อืม
สัดส่วนตรงนี้นะครับ อ่าต้องใช้จากรายได้ที่จริงๆของเรานะอย่าไปใช้จากรายได้ที่มันผันแปรบางคนบอกก็เนี่ยเขาให้ถึง
ครับ
สามสิบถึงสี่สิบห้า เดือนที่ผมมีรายได้เยอะที่สุดมีตั้งหลายหมื่นใช้ตัวนั้นไปเลยโอ้อันนี้ไม่ได้นะครับอ๋ออันนี้ไม่ได้ต้องใช้ตัวเลขฐานเงินเดือนของเราดีกว่ารายได้ที่มันค่อนข้างแน่นอน
อืม อ๋อ ครับ
ให้ตัวสัดส่วนเนี่ยยิ่งน้อยยิ่งดีเนาะอย่าไปบอกว่า เอ๊วันนี้ได้ยินว่า สามสิบถึงสี่สิบห้า เวลาเป็นหนี้เราผลักมันขึ้นไปให้มันสุดๆไปเลยดีกว่าคือเราอยากมีหมื่นหนึ่งใช่ไหม
อืม
สี่พันห้า สองหมื่นเราผ่อนได้ เก้าพัน สามหมื่นเราผ่อนได้เกือบ หมื่นห้าพัน โอ้อันนี้ไม่ไม่ดีนะครับต้องให้มันน้อยที่สุด ไม่มีเลยยิ่งดีเนาะอันนี้ตัวเลขนี้จริงๆผมคำว่าเช็คกำลังเนี่ยผมเองไม่ค่อยชอบส่วนใหญ่ผมจะบอกว่าไม่ไม่ต้องไปเช็คมันหรอกอย่าไปมีมันถ้ามันไม่จำเป็นเนาะ
ฮะ
อ๋อแต่โอเคเขาบอกมันจำเป็นต้องมีก็อย่าให้มันเกินตรงนี้ละกัน
อืม
นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นขั้นต่ำๆไว้ก็ใช้ใช้ตัวต่ำนี่จะดีกว่า
ครับ
ถ้าจำเป็นจริงๆก็ถึงไปสี่สิบห้าเพราะฉะนั้นคิดก่อนนะครับถ้ามันไม่ไหวทำไงอ่ะรอให้มันมีรายได้มากกว่านี้ก่อนสิไปหาทำอะไรให้มันมีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วค่อยคิดจะไปเป็นหนี้หรือว่าเก็บเงินซื้อก็ได้
อืมครับ
นะครับข้อต่อไปข้อที่สามเนี่ยเช็คเจ้าหนี้
เช็คเจ้าหนี้อะฮะ
โอ้ต้องเช็คเจ้าหนี้ก่อนใช่ไหมครับ
ตรวจสอบเนี่ยนะฮะอาจารย์
โอ้ใช่ครับใช่ครับเขาบอกว่าเราจะกำลังไปขอยืมเนี่ยเป็นเจ้าหนี้แบบไหน
ครับ
เจ้าหนี้ในระบบหรือเจ้าหนี้นอกระบบ
อืม
โอ้อันนี้สำคัญมากเลยเนาะเพราะเราเคยคุยกับคนธีรพัฒน์บ่อยๆว่า
สำคัญนะสำคัญเลย
หนี้นอกระบบเดี๋ยวนี้มันแปลงร่างเป็นเจ้าหนี้ออนไลน์แล้วนะ
ใช่
โอ้มันมันมันแฝงตัวมาแหมมันส่ง เอส เอ็ม เอส มามันส่ง ไลน์ มามันส่ง Facebook Messenger มาหาเราอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยถ้าเดือดร้อนเงินนะมีเงินให้กู้หมื่นหนึ่งห้าหมื่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
โอ้เราเองก็กำลังเดือดร้อนพอดีอย่างเงี้ยครับพวกนี้คือหนี้นอกระบบเนาะ ระมัดระวังอย่าไปยุ่งหนี้ในระบบคืออะไรครับหนี้ในระบบก็คือพวกสถาบันการเงินต่างๆสถาบันการเงินธนาคารบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดบัตรอะไรพวกนี้คืออย่างน้อยเนี่ยพวกนี้เขายังมีหน่วยงานกำกับดูแลเวลาเขาทวงหนี้เวลาเขาทำอะไรเนี่ยมันมีกฎหมายดูแลเพราะฉะนั้นเช็คให้ดีนะครับว่าคนที่ท่านกำลังจะไปยืมเขาอะเจ้าหนี้ในระบบหรือเป็นเจ้าหนี้นอกระบบแล้วมันจะเชื่อมโยงไปยังข้อสี่คือบอกว่า
อืม
ไปดูเรื่องของดอกเบี้ยด้วย
ครับ
เจ้าหนี้นอกระบบเนี่ยโอ้โหดอกเบี้ยเนี่ยมันคิดเป็นวันเนาะ
ใช่
มันไม่ได้คิดเป็นปีเหมือนที่ว่า <laughs> ที่เราคุยกันมันคิดกันเป็นวันเนี่ยโอ้วันละหนึ่งเปอร์เซ็นต์วันละสองเปอร์เซ็นต์สัปดาห์หนึ่งสิบห้าเปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างสูงนะครับเจ้าหนี้ในระบบเขาคิดดอกเบี้ยกันเป็นปีอ่า
ครับ อืม
ถ้าดอกเบี้ยบ้านก็ปีละห้า หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ยรถก็อาจจะน้อยลงมานิดนึงช่วงนี้นะครับแต่ว่าดอกเบี้ยบัตรเครดิตก็อาจจะสูงเนาะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บัตรเงินสดก็ ยี่สิบถึงยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แบบเนี้ยก็ลองไปเปรียบเทียบให้ดีนะครับว่า พวกหนี้ที่มันเป็นระยะสั้นๆเวลาเราไปยืมเข้ามาแบบสั้นๆยืมมาหมุนอย่างเงี้ย
ครับ
มันไม่มีหลักประกันเพราะฉะนั้นดอกเบี้ยมันจะแพง
อ่ามันจะสูงใช่
มันจะสูงก็คือเราไปกดเงินสดออกมาเนี่ยโอ้มันกดออกมาฟรีๆเขาไม่มีอะไรเลยต่างกับบ้านกับรถ
ครับ
นะครับบ้านกับรถเนี่ยเราต้องเอาตัวบ้านเนี่ยไปเป็นชื่อเขาไว้ก่อนใช่ไหมรถยนต์ก็เหมือนกันอย่างเงี้ยเรายังไม่ได้เป็นเจ้าของร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็ยังมายึดของพวกนี้ไปได้ง่ายกว่าเพราะฉะนั้น
อืม
ก็ลองดูให้ดีนะครับว่าเอ๊ะเราจะไปกู้ประเภทไหนเราไปดอกเบี้ยเป็นยังไงแต่แต่ก็ต้องระวังเนาะบางคนเนี่ยกู้บ้านอย่างเงี้ย
ครับ
แหมบ้านเราร้อยหนึ่งนะกู้มันร้อยยี่สิบเลย เขาเขาให้วงเงินเพิ่มเขามาเอา
เขาให้มาเขาให้มา
เราเอายี่สิบบาทไปเที่ยวไปใช้ไปกินไปทำอย่างอื่นนะ
อืม
มันมันก็เลยกลายเป็นแบบว่าเราเห็นว่าดอกเบี้ยถูกเราเลยไปไปใช้แต่ว่าใช้ผิดวิธีอันนี้ก็ไม่ดี
ครับ
นะครับก็เลยไปข้อที่ห้าที่บอกว่าต้องเช็ควินัยของตนเองให้ดีเนาะ
อา
เป็นหนี้แล้วต้องจ่ายให้ตรง จ่ายให้ครบ สัญญาเนี่ยมันบอกว่าต้องจ่ายเดือนละเท่าไหร่ต้องจ่ายให้ตรงเวลานะครับแล้วต้องจ่ายให้ครบเพราะถ้าเราเบี้ยวเนี่ยมันเสียค่าปรับเสียค่าธรรมเนียมแล้วก็ต้องไปโดนดอกเบี้ยผิดนัดดอกเบี้ยมันก็จะสูงขึ้นมาก
ครับ อืมอันนี้แหละใช่ใช่
เบี้ยบ้านเนี่ยที่เราคิดว่าแหมมันแค่ห้าหกเปอร์เซ็นต์เองโอ้ลองไปผิดนัดเขาดูสิมันกลายเป็นยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
ครับ
โอ้มันมันมันขึ้นไปอย่างรวดเร็วเลยอะไรอย่างเงี้ยเช็ควินัยให้ดีว่าเป็นหนี้แล้วใช้ให้ครบใช้ให้ตรงเสร็จแล้วก็อย่าไปใช้ผิดวัตถุประสงค์อย่างที่เราคุยกันเมื่อสักครู่กู้บ้านมานะครับอย่าไปผิดวัตถุประสงค์เอาไปใช้กินใช้เที่ยวอย่างอื่นๆแบบนี้เพราะเราเห็นว่ามันเป็นดอกเบี้ยน้อยสุดท้ายแล้วมันเนี่ยมันจะผ่อนไม่ไหว
ครับ อืม อืม
ตัวสุดท้ายนี่เนี่ยโอ้ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะในความเห็นผมเขาบอกเช็คความคุ้มครอง
ความคุ้มครองเหรอครับ
เพราะ ตอนแรกผมก็งงเอ๊ะความคุ้มครองเรื่องอะไรเราไปเป็นหนี้เขาก็อย่างเช่นนะครับถ้าว่า เราไปเป็นหนี้บ้านที่ว่ามัน มันมีความจำเป็นสำหรับครอบครัวเราในเรื่องที่อยู่อาศัยเนี่ย
ครับ
แล้วเราเป็นหัวหน้าครอบครัวเราเป็นคนหารายได้หลัก อ๋อถ้าหากว่าเราเป็นอะไรไปเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่ามันไม่มีคนผ่อนต่อละ
อ๋อ
อ้าว แล้วคนที่เขาอยู่ในบ้านเราอ่ะ
จะทำยังไงเออ
เขาเขาจะยังไงเขาก็ต้องโดนยึดบ้านสิเนาะ
ครับ
พวกนี้มันก็จะมีพวกประกันสินเชื่ออยู่นะครับมันก็มีประกันสินเชื่อบ้านมีประกันอะไรพวกนี้อยู่ตอนที่ไปทำเนี่ยก็ศึกษาข้อมูลรายละเอียดพวกนี้ให้ดีว่า
ครับ
เออเรามีความจำเป็นที่จะต้องป้องกันความเสี่ยงเหล่านี้หรือเปล่าถ้าหากว่าโอ้
อืม
เราคิดว่าเฮ้ยเราอยากจะคุ้มครองคนข้างหลังด้วยอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะซื้อประกันนะครับเพื่อไปคุ้มครองความเสี่ยงเหล่านี้แต่ก็อย่าให้มันสูงเกินไปเนาะ
นั่นสิครับ
บางทีเราก็ไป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 กังวลมากหรือว่าพวกประกันบ้านนั้นเนี่ย แหมมันค่อนข้างแพงนะในความรู้สึกผมตัวประกันบ้านก็เช็คหลายๆเจ้านะครับใช้วิธีเช็คหลายๆที่เดี๋ยวนี้ธนาคารเขาไม่บังคับทำกับเขา
ครับ
นะครับเราเองก็สามารถที่จะบอกธนาคารว่าโอ้เดี๋ยวเราจะไปเช็คที่อื่นก่อนนะดูว่าเราจะเช็คความคุ้มครองเหล่านี้ได้ยังไง
อ๋อได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
นะครับก็ดูอ่าใช่ครับใช่ครับแต่ว่าธนาคารเนี่ยเขาอาจจะเขาอาจจะมีอย่างนี้บอกว่าถ้าทำประกันกับเขานะเขาอาจจะคิดดอกเบี้ยถูกลงอาจจะสักสลึงหนึ่งห้าสิบสตางค์อย่างเงี้ยดอกเบี้ยจะถูกลง
อืม อ๋อ
แต่ว่าท่านต้องเช็คให้ดีเนาะค่าเบี้ยประกันพวกเบี้ยประกันบ้านเนี่ยเขาคิดค่อนข้างแพงเพราะว่าสมมุติว่าเราประกันเรากู้เขาบ้านสิบห้าปีอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เวลาเขาทำประกัน เขาให้เราทำประกันทั้งสิบห้าปีเลยเนาะเสร็จแล้วเก็บเงินเรานะวันนี้เลย
อ้อ
โอ้
โอ้โฮล่วงหน้าเลยเหรอ
มันเลยแพงไง อ๋อมันเก็บล่วงหน้าทั้งสิบห้าปีเลยมันเลยค่อนข้างแพงนะครับแต่ว่าถ้าเราไปทยอยซื้อเป็นปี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 ของเราไปอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ครับ
มันก็อาจจะได้ได้เบี้ยประกันที่ ค่อยๆทยอยจ่ายได้ถูกกว่าเท่านั้นเองตอนนี้ก็ฝากระมัดระวังว่าเช็คให้ดีนะครับว่าเป็นหนี้ดีเป็นหนี้ไม่ดี
อืม
เช็คกำลังของเราว่าเราไหวมากน้อยแค่ไหน
ครับ
ดูว่าเจ้าหนี้ในระบบนอกระบบนะครับดูเรื่องอัตราดอกเบี้ยดูวินัยของตัวท่านเองว่าท่านมีวินัยเพียงพอนะก่อนที่จะกระโดดเข้าไปในวังวนของหนี้สิน ว่าท่านมีวินัยเพียงพอเสร็จแล้วก็มาป้องกันความเสี่ยงไว้สักนิดหนึ่งถ้าหากว่าท่านมีคนข้างหลังที่ท่านยังเป็นห่วงเขาอยู่และท่านเป็นหัวหน้าครอบครัวหลัก
ฮะ ครับถามอาจารย์สั้นๆง่ายๆเลยคุณณัฐพงศ์ว่าถ้าสมมติเราจะเป็นหนี้เนี่ยเราก็ควรจะมีเงินเก็บเท่ากับหนี้ที่เราเป็นอยู่ฮะ
ครับ สำหรับสำหรับหนี้พวกบัตรเครดิตอะไรพวกนี้ควรจะเป็นลักษณะอย่างนั้นแต่ว่าถ้าเป็นหนี้บ้านหนี้รถมันมันอาจจะอาจจะไปแนวนั้นไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นหนี้บัตรเครดิตแล้วเราบอกว่าเราอยากจะบริหารเงินเนี่ยเช่นเราได้จ่ายช้าไปสี่สิบห้าวัน
ครับ
เราได้แต้มเราได้ส่วนลดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้แหละครับควรจะต้องเก็บเงินไว้เหมือนที่คุณพิรพัฒน์บอกมีเงินไว้ส่วนหนึ่งอย่างเงี้ยสำรองไว้เนาะเผื่อรายได้เราหายไปมันเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินในเรื่องรายได้เนี่ย
อืม อ่า ใช่ใช่ใช่
เราจะได้มีเงินสำรองออกมาจ่ายได้แต่สำหรับถ้าเป็นหนี้บ้านหนี้รถเนี่ยก็ท่านมีสำรองเผื่อไว้สัก
ครับ
สามถึงหก เดือน
อ่า
ควรจะมีสำรองเผื่อที่จะผ่อนจ่ายไว้สัก สามถึงหก เดือนเพราะว่าเผื่อเราช็อตไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ช่วงที่รายได้เราหายไปเรายังได้พอที่จะมีเงินสดเนี่ยไปไปผ่อนไปอะไรเขาเพื่อให้มันไม่กลายเป็นดอกเบี้ยผิดนัดไปครับ
อืมครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะฮะโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับขอบพระคุณมากครับวันนี้ครับ
ครับยินดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ คุณณัฐพลอภินันท์กูลนะครับกรรมการสมาคมนักวางแผนการเงินไทยในช่วงรู้กินรู้ใช้ท่านผู้ฟังครับผมไปเฉลยคำถามนะครับวันนี้ถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับได้มอบของขวัญปีใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับให้กับลูกค้าทั้งลูกค้าสินเชื่อและก็ลูกค้าเงินฝากของธนาคารนะครับโดยผ่านโครงการสองโครงการด้วยกันคำถามคือโครงการที่ว่านี้เนี่ย คือโครงการอะไรบ้างนะครับคำตอบก็คือโครงการวินัยดีมีเงินและโครงการสลากออมสินดิจิทัลหนึ่งปีฉลองปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เอาละครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้นะครับจะกลับมาบอกกล่าวกันเหมือนเดิมวันนี้ลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ